คู่แรกของมวยรอบนะครับสตาร์บอยไดมอนด์เก้าแปดพบกับเยวินครามินสกี้จากยูเครนครับสตาร์บอยนี่อย่างที่แฟนๆเคยดูแล้วครับโอ้โห
ยูเครนหนาจริงๆครับหนาจริงๆครับโอ้ยลูกนี้หักงวงอัยรานะครับ
ยัดไส้เลย
โอ้
โอ้โห
ยหวดก้านคอครับว่าจะเล่นรางวัลพิเศษเคยแตกไปแล้วครับฤทธิเดชทำได้เอาครับ
นะครับ
ใครจะประเดิมรอบแรกของมวยรอบโซโลครับเรียกชายโครงครับ นั่นแหละครับศอกกลับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยศิลปะครับ อ้าวแล้วครับบวกนะครับสตาร์บอยอ่าครับรอบแรกผู้บริหารบอกว่าไม่มียกสี่ครับรอบแรกของคู่หนึ่งโอ้ยมีศอกยักเงี้ยงปลาดุกครับ S O L O ครับโซโลนี่ครับหักงวงอัยรานะครับลูกนี้สวยงามมากครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจากยูเครนนี่นารายณ์บั่นเสียนครับ สองช็อตนี้ก็คุ้มค่าแล้วครับนี่ครับ ที่นี่เน้นเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยหวดก้านคอครับแค่สะดุ้งนี่เป็นศอกกลับนะครับแต่ว่าไม่เต็มวง แต่ว่าสตาร์บอยนั้นเจออะไรเข้าไปครับแตกครับ โอ้โหนี่ครับปาดหัวเลยครับงัดเข้าไป เอาครับแตกนี่ยังไม่เสียแต้มนะครับ แต่ว่าอย่าพลาดอีกนะครับสตาร์บอย
สตาร์บอยตามสไตล์ตอนนี้โอ้โหเจอหมัดเข้าไปครับแต่ว่า
ตัวเสริมไหมมีอาหารเสริมมาไหมครับเอาศอกสับสับทั้งคู่ยูเครนสู้
ดักศอกเลยครับรอศอกเน้นๆ
โอ้ดูครับ นี่ครับเขาเตรียมแผนมาเลยครับ
นี่ก็ตีได้ครั้งเดียวครับสตาร์บอยโอ้โหดูครับศอกยัดเงี้ยปลาดุก้
โอ ดูครับตั้งใจมาตีศอกครับ วางแข้งเอา
เอาตามเข้าไปครับสตาร์บอยโอ้โหเจอแข้งขวาคามินสกี้
โอ้ยอ้าวครับนานๆเอาเราต้องระวังนะครับช้าๆชัดๆของฝากจากช่องแปดครับ แม่ต้นๆกว่าจะถึงตัวก็ เอียงไปเอียงมาครับแต่ว่าพอตั้งลำได้ครับสตาร์บอยครับ คว้ามาเสียบ นี่ครับพายุหมัดครับขวางแล้วก็ดึงเข้ามาเสียบกระทุ้งเข่าครับ ไม่ต้องห่วงครับเด็กคนนี้ถ้าทรหดหายห่วงครับ ไม่หลับไม่สลบไม่หยุดครับสตาร์บอยเป็นสไตล์ของเขาครับนักลงทุนครับ มีตำหนินิดเดียวครับ นี่ภาพช้าๆยกสองขึ้นยกสามครับ ดูครับวางแข้งเข้าไปครับเริ่มจะช้าลงเหมือนแม่ทีมงานพี่เลี้ยงนี่ห้ามเลือดอยู่แล้วโอ้ย
ขยับเข้าไปครับ
อยู่ไม่อยู่โอ้ยเลือดค่อยวาดค่อยละเลียดไปแม่มียักเงี้ยงปลาดุก
แม่แต่ยังมีพิษสงครับคามินสกี้
ต้องระวัง ต้องระวังครับ ยังระวังครับคุณจัดระบบหายใจให้ดีครับ เพราะว่ายังมีเวลา อีกหนึ่งครั้งนะครับต่อยอดอีกสามยกครับ เอาครับตีเร่งกองรัวครับปลายยก
สามที่ผ่านมา
โอ้โหงัดลูกนี้ถ้าโดนนี่ยุ่งเลยครับคุณมารุตครับอัปคัตงัดซ้ายขึ้นไปครับ แต่พอไม่โดนก็โดนแข้งนี้ครับเตะยัดอัดท่อนแขนเข้าไปครับ ยักเงี้ยงปลาดุกครับลูกนี้สวยนะครับ ลูกเก่งของสมรักคำสิงห์ครับ
ดูครับล็อกตีลูกนี้โอ้โหบริเวณสีข้างครับ แล้วมีฟันศอกคือลูกนี้ไม่โดนครับโอ้โหถ้าโดนนี่น่าจะมีแผลแตกเพิ่มเลยครับทางด้านของ นักมวยยูเครน
แม่วางแข้งครับดึงตัวครับ เอาคืนครับคนละทีครับ น้องทีพี่ทีครับ นี่เป็นภาพช้าๆชัดๆครับเปรี้ยงเข้าไปติดแขน
มวยไทยSuper Champ